ดีเนาะข่าวดีจริงๆแล้วมีงานวิจัยรองรับไม่ว่างานวิจัยบ้านเรานะหรือแพทย์แผนจีนนะใช้สิ่งนี้ บำรุงตับของท่านโดยเฉพาะใครเนาะโดยเฉพาะสำหรับคนที่กินเหล้าทั้งหลายคุณรู้หรือไม่ถ้าคุณกินสิ่งนี้คุณจะไม่เป็นโรคตับแข็งอ่ะ สิ่งนั้นคืออะไร มาดูกันสิ่งนั้นก็คือต้นลูกใต้ใบค่ะจำได้ไหมลูกใต้ใบนะต่างจังหวัดเยอะมากเลยวิธีการทำนะคุณไปดึงลูกใต้ใบขึ้นมา เมื่อได้มาแล้วไม่ใช่ต้นเดียวหลายต้นหน่อยนะหลังจากนั้นล้างน้ำให้สะอาดซับซับซับไปตากแดดผึ่งแดดผึ่งลมให้แห้งสัก2 วัน 2 วันนี้ใช้ได้แล้วหลังจากนั้นคุณนำมาหยิบมือน้อยๆนะมาต้มกับน้ำ1 ขวดเล็กนะ1 ขวดเล็กต้มทิ้งไว้ 3-5 นาทีคุณยกขึ้นมาดื่มกินเถอะเช้าแก้วเย็นแก้วให้ทำต่อเนื่องไปนะ1 อาทิตย์แค่นั้นแหละ สารสกัดในลูกใต้ใบเนี่ยสามารถไม่ให้มาทำลาย ขจัดสารพิษต่างๆไม่ให้เข้ามาทำลายตับคุณไม่ว่าคุณจะกินเหล้าหรือคุณกินอะไรที่มันจะมาทำลายตับมันสามารถขจัดออกจากตับคุณไปได้ดังนั้นถ้าคุณกินเหล้าเยอะๆคุณต้องกินลูกใต้ใบเพื่อป้องกันไม่ให้คุณตับแข็งนี่แหละคือข้อมูลดีๆที่นำเสนอในวันนี้นะปัญหาเรื่องสุขภาพนะมีความสำคัญที่สุดบอกแล้วบอกอีกบอกทุกคลิป โดยเฉพาะอาการที่หายยากๆนะวันนี้มาพูดถึงอาการสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องจุกๆท้องนะจุกแน่นแน่นแน่นท้องเนี่ยแน่นไปหมดโดยเฉพาะตอนไหนกินข้าวนิดหน่อยอ่ะมันกินไม่ค่อยได้มันแน่นมันอืดต้องกินทีละนิดทีละหน่อยถ้ากินเยอะโอ้โหหายใจแทบไม่ออกเหนื่อยไปหมดต้องออกไปสูดอากาศข้างนอกเนี่ยคุณมีปัญหาอย่างนี้ไหมคุณรู้หรือไม่อาการพวกนี้นะคุณจำเป็นนะต้องมีที่ปรึกษาพูดง่ายๆนะหรือต้องมีหมอประจำตัวคอยให้คำแนะนำคุณนะพี่หมอมีตัวอย่างเคสอย่างนี้นะโดยให้พี่หมอได้ให้คำแนะนำปรึกษาไปนะอยู่ในระยะเวลาประมาณเดือนเดียวนะหายจากอาการนี้ได้เลยนะข้อดีของการที่คุณมีที่ปรึกษาดีตรงไหนดีตรงไหนดีตรงนี้1คุณมีปัญหาตรงไหนคุณสามารถโทรมาปรึกษาได้ตลอดเลยนะ2คุณประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่าย ทำให้คุณลดระยะเวลาตรงนี้นะ3สำคัญสุดๆคือตรงนี้เมื่อคุณประหยัดเงินประหยัดค่าใช้จ่ายมันทำให้คุณหายเนี่ยข้อดีในการที่คุณมีหมอประจำตัวในโลกโซเชียลตอนนี้นะพี่หมอเนี่ยน่าจะเป็นคนแรกๆเลยนะที่บอกว่ามาเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นหมอประจำตัวให้คุณนะด้วยระดับราคานะอยู่ที่ 15,000 บาทแต่คลิปนี้ให้อยู่ที่ 6,500 บาทนะเบอร์โทรศัพท์ 097-289-4916 อยากถามแล้วถามอีกซับถามซ้ำถามทราบว่าอยากหายจากอาการที่กล่าวมาไหมคุณอยากหายไหมถ้าอยากหายโทรเข้ามา 097-289-4916 เบญ พชรค่ะ